ทุกวันนี้ ร้อยยี่สิบ บาท ร้อยห้าสิบ บาทก็ได้แค่ สองสาม ลิตร
อยากให้รัฐบาลช่วยเรามากกว่านี้สองสตางค์นี้น้อยมากๆเลยอะค่ะ
คุณผู้ชมแหมลงท้ายด้วยภาพชีวิตดีๆที่ลงตัว
ครับ
ก็เลยต้องถามคุณผู้ชมว่าสุขภาพการเงินชีวิตตอนนี้เป็นยังไงนะคะรายได้เพียงพอกับรายจ่ายหรือเปล่านะคะอ่ะยังไงก็ต้องสู้กันต่อไปแต่ว่าเมื่อวานนี้ทางคณะรัฐมนตรีก็มีการลงมตินะคะเห็นชอบสิบมาตรการที่จะมาลดเรื่องของภาระค่าครองชีพให้กับประชาชนนะคะซึ่งได้รับผลกระทบจากเรื่องของวิกฤตราคาพลังงานที่มันพุ่งสูงขึ้นนะคะมีมาตรการอะไรบ้างอ่ะอย่างแรกคุณผู้ชมจะลดค่าไฟค่ะให้กับผู้ที่ใช้ไฟไม่เกินสามร้อยหน่วยต่อเดือนมีการลดค่า
อืม ครับ
เอฟ ที ลง ยี่สิบสอง สตางค์ต่อหน่วยอันนี้คือช่วงเดือนพฤษภาคมถึงสิงหาคมปีหกห้านี้นะคะและอย่างที่สองค่ะจะตรึงราคาขายปลีกน้ำมันดีเซลอยู่ที่สามสิบบาทต่อลิตรถึงสิ้นเดือนเมษายนนี้เท่านั้นนะคะและอย่างที่สามจะช่วยวินมอเตอร์ไซค์ค่ะที่ขึ้นทะเบียนแล้วเดี๋ยวจะลดค่าน้ำมันแก๊สโซฮอล์ให้สองร้อยห้าสิบบาทต่อเดือนแล้วก็มีการตรึงราคาขายปลีกนะคะผู้ที่ใช้ก๊าซ เอ็น จี วี ไว้อยู่ที่ สิบห้าบาทห้าสิบเก้า สตางค์ต่อกิโลกรัม
ครับ
คนที่ขับแท็กซี่บ้างในโครงการลมหายใจเดียวกันนะคะก็จะซื้อก๊าซ เอ็น จี วี ได้ในราคา สิบสามบาทหกสิบสอง สตางค์ต่อกิโลกรัมจะมีการลดอัตราเงินสมทบของนายจ้างและลูกจ้างตามมาตรา สามสิบสาม จาก ห้าเปอร์เซ็นต์ เหลือ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ค่ะแล้วก็ลดอัตราเงินสมทบผู้ประกันตนมาตรา สามสิบเก้า จากเดิมเนี่ย เก้าเปอร์เซ็นต์ ให้เหลือ หนึ่งจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ เพิ่มเงินช่วยเหลือค่ะค่าแก๊สหุงต้มให้ผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐจากเดิมเนี่ยให้ สี่สิบห้า บาทจะให้เพิ่มเป็นร้อยบาทต่อคน
ครับ
เป็นเวลา สาม เดือนนะคะแล้วก็เพิ่มส่วนลดซื้อก๊าซหุงต้มเดือนละร้อยบาทให้กับผู้ค้าหาบเร่แผงลอยที่ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐเช่นกันและสุดท้ายค่ะคุมราคาก๊าซหุงต้มเดือนเมษายนถึงมิถุนายนนี้นะคะโดยจะมีการใช้กองทุนน้ำมันเชื้อเพลิงเข้าไปช่วยเหลือ
ครับ
นี่ก็คือสิบมาตรการอ่ะหวังว่าจะช่วยได้ไม่มากก็น้อยนะคะ
อืม หลายคนก็ตั้งคำถามนะครับว่าบางมาตรการเนี่ยมันเริ่มพฤษภาคม
ค่ะ
แล้วเมษายนล่ะฮะเว้นไว้ทำไม
เออทำไมไม่เริ่มไปเลย
ชาวบ้านฝากถามมาทีนี้ทีมข่าวของเราก็ลงพื้นที่ครับไปถามพี่น้องประชาชนหน่อยว่าสิบมาตรการเนี่ยเห็นด้วยไม่เห็นด้วยอย่างไรแล้วมันจะช่วยเรื่องของค่าครองชีพมากน้อยขนาดไหนนะครับอ้าวลงไปสอบถามความเห็นของพี่วินมอเตอร์ไซค์ก่อนเลยครับหน้าตึกแกรมมี่นี่เลยครับถึงมาตรการลดภาระค่าครองชีพที่ออกมาช่วงพฤษภาคมถึงกรกฎาคมตามมติครม.นะฮะโดยเฉพาะการช่วยเหลือค่าน้ำมันให้กับวินมอเตอร์ไซค์ที่ขึ้นทะเบียนไว้กับกรมการขนส่งแสนห้าหมื่นกว่าคนเนี่ยนะครับด้วยการลดค่าใช้จ่ายน้ำมันแก๊สโซฮอล์ให้สองร้อยห้าสิบบาทต่อเดือนถามพี่วินมันช่วยไหมเอาจริงๆสองร้อยห้าสิบบาทเนี่ยพี่วินท่านหนึ่งครับชื่อว่าคุณอุเทนอายุสี่สิบหกปีครับบอกกับเราแบบนี้ฮะ
ค่ะ
เขาบอกว่ามาตรการที่ออกมาเนี่ยมันแทบจะไม่ได้ช่วยอะไรเลยครับ
ถูก
เพราะว่าค่าน้ำมันแค่สองร้อยห้าสิบเนี่ยไม่กี่วันมันก็หมดแล้วอยากให้เห็นใจวินมอเตอร์ไซค์มากกว่านี้ครับ
โอ้ยมันจะพออะไรพี่ แค่วิ่งอะทุกวันนี้เติมก็ ร้อยยี่สิบบาทร้อยห้าสิบบาทก็ได้แค่สองสามลิตร ผมตีให้เลยไม่เกินสองวัน หมดครับเรียบร้อย
แสดงว่า สองร้อยห้าสิบบาทนี้ไม่เป็นผลสำหรับเราเลย
ไม่มีนะครับเป็นผลได้ก็แค่วันเดียวสองวัน แล้วเดือนหนึ่งเราเติมขึ้นน้ำมันแพงเท่าไหร่อ่ะพี่ก็ เห็นเห็นราคาน้ำมันอยู่ ขึ้นขึ้นมากกว่าลง
นี่ฮะพี่ก็เห็นเห็นอยู่ราคาน้ำมันเนี่ยมันขึ้นมากกว่าลงนะฮะและความเห็นของพี่วินมอเตอร์ไซค์ก็สอดคล้องกับเรื่องของราคาน้ำมันเลยนะครับปรับขึ้นมาสองวันติดแล้ว
โอ้ยมันจะพออะไรพี่ แค่วิ่ง ทุกวันนี้เติมก็
โดยเฉพาะในกลุ่มเบนซินนะครับเช้าวันนี้ตอนตีห้าที่ผ่านมานะครับเบนซินโซฮอทุกชนิดครับ
ลง
เก้าห้าเก้าหนึ่ง อี ยี่สิบ อี แปดห้า ขึ้นหกสิบตังค์ครับทำให้แก๊สโซฮอล์เก้าห้าจะสี่สิบบาทแล้วนะครับ
ค่ะ
ส่วนดีเซลครับยังตรึงไว้นะครับไม่เกินสามสิบบาทต่อลิตรแต่ก็หนักอยู่ดีนะครับตอนนี้อ้าวส่วนอีกหนึ่งเรื่องค่าไฟ ค่าไฟที่ลดให้กับคนที่ใช้ไฟไม่ถึงสามร้อยหน่วยต่อเดือน
ค่ะ
ด้วยการลดค่า เอฟ ที ลงยี่สิบสองสตางค์ต่อหน่วยช่วงเดือนพฤษภาคมถึงสิงหาคมเนี่ยนะครับคือก่อนหน้านี้ถ้าจำกันได้เนี่ยกกพ.เพิ่งจะมีมติให้ขึ้นค่า
ค่ะ
เอฟ ที นะแต่ว่าโอเคก็ช่วยสำหรับบ้านไหนที่อยู่แค่คนเดียว
ใช่ ใช้ไม่เยอะ
ใช้ไม่เยอะอะไรแบบนี้นะครับเราไปคุยกับเจ้าของร้านอาหารแห่งหนึ่งครับชื่อว่าคุณสุธัญญาครับ คุณสุธัญญามองว่า ช่วยแค่นี้เหรอ
อืม
แทบจะไม่ช่วยอะไรเลยครับ
ค่ะ
คือมันแพงอยู่แล้วครับแล้วร้านอาหารไม่มีทางที่จะใช้ไฟน้อยกว่าสามร้อยหน่วย
ค่ะ
เขาใช้เยอะอยู่แล้วครับเท่านั้นไม่พอครับค่าน้ำค่าก๊าซหุงต้มก็จะขึ้นอีกเพราะฉะนั้นเดือดร้อนจริงๆครับ
ฉะนั้นค่าไฟตอนนี้แค่ลดสองสตางค์อ่ะมันแทบจะไม่เห็นเป็นมูลค่าเงินเลยกับเทียบกับปริมาณของ เอ่อลูกค้าที่หายไปอย่างน้อยมี สามถึงสี่สิบเปอร์เซ็นต์ จากจากตึกที่แต่ละตึกที่ทำงานกัน ฉะนั้นอยากให้รัฐบาลอ่ะช่วยเรามากกว่านี้ค่ะสองสองสตางค์นี้น้อยมากๆเลยอะค่ะเทียบกับจำนวนของลูกค้าที่เราหายไปอะค่ะ
เอ่อสองสตางค์นี่ถ้าลดให้เรานี่เงินในกระเป๋า
มองว่าค่าเอฟ ที ที่ปรับขึ้นไปก่อนหน้านี้แล้วก็ประกาศปรับลดลงมาให้สำหรับบ้านที่ใช้ไฟน้อยเนี่ยมันแทบไม่ช่วยฮะ
ค่ะ ใช่นะคะนี่ถ้าอยากช่วยจริง
เออ
ๆ นะคะ ลองมาแบบ ความเห็นส่วนตัวนะ
ครับ
ลดแบบพวกค่าใช้จ่ายในการติดตั้งโซลาร์เซลล์อะ
เออเออ
เออ ให้บ้านเราเมืองร้อน เอาไฟธรรมชาติมาใช้
ฮะ ครับ
จะได้ไม่ต้องไปผันแปรกับ เอฟ ที หรือว่าตอนนี้มีมอเตอร์โชว์
อืม
นะ รถ อี วี รถที่มันต่ำกว่า ห้าแสน ต่อคันได้ไหม
ลดกว่านี้ใช่ไหมเออ
เออ ตอนนี้มันลดแสนกว่าบาทเองอะ ยังหลักล้านอยู่เลยนะใช่อะ
ครับครับ
อย่างน้อย พี เอ็ม สองจุดห้า ก็น้อยลง แล้วก็ไม่ต้องกังวลเวลาราคาน้ำมันขึ้นแน่นอน
อืม
อันนี้ฝากท่านนายกด้วยนะคะ
ครับผม
เออ อะ